ครับจากเหตุการณ์เจ้าหน้าที่นะครับ บุกทลายนะครับ ขอคืนพื้นที่นะครับ บ้านทะลุฟ้า หมู่บ้านทะลุฟ้า ผมขอตั้งฉายาตอนนี้เลยว่าเป็นหมู่บ้านทะลุมุ้ง เหตุผลก็เพราะนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ไปเจอ เอ่อ ถุงยางอนามัย เซ็กทอย ยาเสพติด เหล้าอะไรพวกนี้นะครับ กลุ่มคนพวกนี้ก็เป็นกลุ่มเดียวกับ เอ่อ กลุ่ม สามนิ้วนั่นแหละครับ เรามักจะรู้สึกว่า กลุ่มคนพวกนี้ จะ เน้นหนักไปในด้านการ ทำลายล้มล้างสถาบัน หรือว่า บางคนอาจจะใช้คำว่าทำลายชาติ แต่เหตุการณ์หลายเหตุการณ์อย่าลืมนะครับว่า มัน มีการทำลายแม้แต่ศาสนาด้วยนะครับ คือทำลายครบเลยนะครับ ทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ความสำคัญของสถาบันศาสนานะครับ มันมีความสำคัญนะครับ เชื่อเถอะว่า ในสังคมใดก็แล้วแต่ ถ้าไม่มี ศาสนาไม่มีคุณธรรมจริยธรรม รับรองล่มสลายหมดนะครับ เพราะคุณธรรมและจริยธรรมศีลธรรมจะทำให้สังคมอยู่ด้วยกันอย่าง เอ่อไม่เบียดเบียนกัน ไม่ทำร้ายกัน ไม่เกิดภาวะที่มันขัดแย้งและเป็นทุกข์เอาง่ายๆนะครับ ตามแนวคิดนะครับ ของสิทธิ เสรีนิยม คนกลุ่มนี้จะ ไม่มีความละอาย เพราะถือว่าความละอายนะเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ ขัดขวาง เอ่อ สิ่งที่ตัวเอง จะทำตามความคิด ทำตามสิ่ง ที่ตัวเองต้องการ ไม่ได้ คือ ทุกคนจะต้องกล้าหาญในการที่จะ ทำตามความคิด ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการ สิทธิเสรีในปัจจุบันเป็นสิทธิเสรีที่เห็นแก่ตัวและเอาแต่ใจ นะครับ ผมว่ามันมีสิทธิเสรีอีกอย่างหนึ่งที่ เป็นสิทธิเสรีของคนที่ เขามีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ ที่จะเห็นความสำคัญ ของสังคม และเอาสังคม และก็เอาความถูกต้อง เป็นสิ่งที่เขาจะกระทำ อันนี้ก็เป็นสิทธิของเขา ซึ่งควรจะเคารพกัน นะครับ มันเป็นสิทธิที่ เป็นสิทธิเสรีที่สูงกว่าสิทธิแบบเดิม เป็นสิทธิที่เขายินยอมที่จะเป็นที่จะทำเองด้วยความเต็มใจ ไม่ได้โดนบังคับนะครับ อย่างเช่นเขามีความยินดี ที่จะเคารพรัก พระมหากษัตริย์ ยอมก้มกราบ มีความยินดีที่จะก้มกราบการ หรือว่า จะเทิดทูนอย่างไร หรือว่าเรื่องชาติเรื่อง ธงชาติ เขายินดีที่จะ ยืนเคารพธงชาติ มันจะผิดอะไรครับแบบนี้ เพราะเขายินดี ด้วยตัวด้วยสิทธิเสรีของเขาเอง เหตุที่เขาทำก็ไม่ใช่ความโง่ แต่เป็นความรู้ที่เข้าใจเหตุและผล และ คุณค่าและประโยชน์ของมัน เพราะฉะนั้น ถ้าพวกคุณนะครับ กลุ่มสามนิ้ว จะเอาแต่สิทธิเสรีภาพแบบของคุณ ผมก็ถือว่าเป็น สิทธิเสรีภาพที่เผด็จการ มาถึงเรื่องศีลธรรมจริยธรรม เอาพูดเรื่องอย่างเมื่อกี้คือเรื่องความละอาย ความละอายหรือความอายมีสองด้าน คือด้านดีและด้านไม่ดี ด้านดีก็คือว่าอาย ละอายที่จะทำชั่วนี่คือด้านดี แต่ด้านไม่ดี ก็คือ อายหรือละอายในการทำดีนั่นด้านไม่ดี เหมือนความกล้าหาญ กล้าหาญนี่ก็มีสอง สองทาง สองด้าน กล้าหาญด้านดีกับกล้าหาญด้านไม่ดี กล้าหาญที่จะทำในสิ่งที่ชั่วเอาแต่ใจตัวเอง อันนี้คือกล้าหาญที่ไม่ดี ส่วนกล้าหาญในการที่จะทำดี ทำสิ่งที่อาจจะ ไม่ถูกใจตัวเอง ไม่ใช่อาจจะแล้ว กล้าหาญในการทำสิ่งที่ถูกต้องถึงแม้จะ ขัดใจตัวเอง อันนี้เป็นความกล้าหาญที่ดี อะไรล่ะ คือสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดี อะไรชั่ว หรืออะไร ไม่ชั่ว สิ่งที่ชั่วเอาง่ายๆตามหลักพระพุทธศาสนา ก็คือ สิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ สิ่งที่ดีก็คือสิ่งที่ไม่ทำให้เกิดทุกข์ การที่คุณเอาแต่ใจตามใจเสรีของคุณ เสพนู่นเสพนี่ เสพกามกันจนเสรี ในที่สุด มันก็ทำให้คุณเกิดทุกข์ มันจะทำให้คุณเกิดทุกข์ได้ยังไง พูดง่ายๆก็คือ คิดตอนนี้ก็คือว่า ถ้าคุณ ชอบมันติดมันคุณเลิกไม่ได้คุณต้องตามมันอยู่ตลอด แล้วเกิดเหตุการณ์ที่คุณไม่สามารถเสพมันได้แค่นี้คุณก็ทุกข์แล้วนี่คือสิ่งที่สังคมเขาบอกว่าสิ่งที่ไม่ดี อ่าก็เอาเท่านี้นะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ